กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผมแบกลิสกดีเช่นเคยนะและเราก็ในเกม Soul Land New World ที่กำลังจะมีการเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้เลยนะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยนะผมลงคลิปเนี่ยก็คือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อีกห้าวันเท่านั้นนะโดยในวันนี้ครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะว่าผมเนี่ยจะมาแนะนำแพ็คในเรื่องของไอ้ตัวไหนราคาประหยัดตัวไหนราคาถูกตัวไหนที่ควรเติมหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสุลต่านก็ดูเอาไว้นะครับผมเพราะว่าผมได้มีการแปลงสกุลเงินทุกแพ็คอยู่แล้วเวลาคุณเติมจริงเนี่ยเอาจริงมันถูกกว่านี้อีกไม่ว่าจะเป็นเติมผ่านร้านค้านะครับผมหรือว่าเติมผ่านเกมเนี่ยก็อาจจะมีโค้ดเนาะเพราะว่าแอบเห็นว่าอยู่ด้านซ้ายบนเนี่ยมันมีโค้ดส่วนลดอยู่ก็ไม่รู้ว่าวิธีการได้รับโค้ดส่วนลดเนี่ยมันได้มายังไงเอาเป็นว่ามันจะเติมถูกลงกว่านี้อย่างแน่นอนอันนี้ผมแปลงแบบจากอะไรนะสกุลเงินดอลลาร์นะครับผมเป็นสกุลเงินไทยเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับมาดูกันที่โบนัสแล้วก็เติมเงินสะสมอยู่ตรงไหนเอ่ยไม่ใช่นะครับผม หรือว่าใช่วะอ่าใช่แล้วนะครับผมเติมเงินรับของรางวัลในส่วนของตรงนี้เนาะมันไม่ใช่แบบเหมือนเกมอื่นนะที่แบบเติมจำนวนกี่บาทแล้วคุณจะได้ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับคุณเนี่ยสามารถเติมแพ็คไหนก็ได้ที่มันเป็นคริสตัลม่วงแล้วคุณได้คริสตัลม่วงมามันก็จะนับในส่วนของตรงนี้ดังนั้นบางแพ็คที่คุณซื้อไปเนี่ยอาจจะ สองถึงสามร้อย บาทแต่มันไม่ได้ให้คริสตัลม่วงมันไม่นับนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำภารกิจในส่วนตรงนี้แนะนำว่าควรที่จะเน้นไปในเรื่องของคริสตัลม่วงนั่นเองไม่รู้ว่าเปิดจริงเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็ได้นะ <laughs> แต่คิดว่าคงไม่เปลี่ยนหรอกอ่ะและทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแต่ละแพ็คกันดีกว่าอย่างเช่นตัวแรกเลยนะครับผมแพ็คสุดคุ้มมีทุกเกมอยู่แล้วเนาะนั่นก็คือการเติมแบบรายเดือนสามสิบวันนั่นเองครับเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะเสียอยู่กี่บาทก็คือแพ็คตัวแรกนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทจุดสี่สิบสองสตางค์นะครับผมเท่าที่ผมไปแปลงดูนะแล้วก็อีกแพ็คเนี่ยก็จะคือสามร้อยสามสิบสามบาทก็จะเห็นทั้งคู่ว่าได้คริสตัลม่วงด้วยแล้วก็กดรับในทุกๆวันยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วครับผมอ่ะโดยคริสตัลฟ้าเนี่ยก็สามารถเอาไปสุ่มคู่หูตัวละครได้สุ่มนู่นนี่นั่นแต่แบบของที่ดีนะผมคิดว่าคริสตัลม่วงแล้วก็บวกกับไอ้สิบตัวกาชาตรงนี้ได้ไปอีกยี่สิบใช่ไหมรวมๆสามสิบตัวกาชาเลยนะวันแรกก็สามารถเติมได้เลยเอ้ยมันเป็นแพ็คที่วันแรกควรเติมอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตถัดไปกันเลยดีกว่าตัวนี้แหละคุ้มที่สุดถ้าเกิดว่าใครเป็นสายงบประหยัดอะกำเงินแค่หนึ่งร้อยบาทครับผมคุณรับไปทันทีเลย หนึ่งพันหกร้อย เพชรสีม่วงโอ้โหและทีนี้เรามาดูที่เติมเงินของรางวัลนี่ถ้าเกิดว่าเราเติมแบบหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมเราได้ถังซานค้อนไปเลยอะเป็นไงโคตรถูกนะครับผมไอตอนที่แบบมันทดสอบรอบแรกใช่ไหมล่ะมันไม่มีแต่รอบนี้มันมีนะครับผมแล้วก็จะรับของอ่าเจ็ดวันใช่ไหมอ่าประมาณนี้นะครับผมโดยรวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย คริสตัลม่วงแล้วก็คริสตัลฟ้าเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ใช่เหรอ หรือว่ามันรวมกันแล้วสามสิบเออมันน่าจะรวมกันนะครับผมแล้วทำไมเขาเขียนเป็นคริสตัลฟ้าวะ โอเคนะครับผมเอาเป็นว่ามูลค่ารวมเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คริสตัลฟ้าละมั้งเพราะว่ามันรับ สามสิบ ใช่ไหมสามสิบ เออนะครับผมน่าจะ หนึ่งพันแปดร้อย โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมเราไปดูแพ็คตัวนี้กันเลยดีกว่าโดยแพ็คตัวนี้เนี่ยจะมีการคืนกำไรสูงสุดอะไรของมันก็ไม่รู้แต่ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเอาเรื่องนะอย่างเช่นตัวด้านซ้ายเนี่ยแปดร้อยยี่สิบแปดบาทจุดสี่สิบสี่สตางค์แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นห้าร้อยเก้าสิบหกบาทเลยนะแต่แพ็คนี้เนี่ยผมขอไม่แน่ใจนะครับผมถ้าเกิดว่าใครคิดจะเติมอ่ะเราได้คริสตัลม่วงไหมได้แต่ว่ามันไม่คุ้มเท่าการที่เราเนี่ยไปเติมแพ็คตัวอื่นแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเขาบอกว่าคริสตัลฟ้า เก้าพัน ผมไม่แน่ใจนะว่ามันตีเป็นมูลค่า เก้าพัน เพชรหรือเปล่า <laughs> อย่างเช่นการดูตรงนี้คุณเห็นไหมว่ารับทุกวันเออมันก็ไม่มีเพชรใช่ไหมล่ะแล้วก็รับทันทีมันก็ไม่มีเพชรฟ้าแล้ว เก้าพัน เพชรมาจากไหน <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเอาเป็นว่าแพ็คตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแพ็คช่วยดันพลังแหละนะครับผมเราตัดสินใจกันอีกทีเนาะเพราะว่าราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงอยู่พอตัวและตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการเติมแบบแพ็ครายวันอ่าอันนี้ก็ไม่มีเคสผมก็ไม่ค่อยแนะนำอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเติมเอาของก็ได้นะครับผมวันละสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เติมเงินสะสมกองทุนเติบโตอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกองทุนเติบโตกันดีกว่าครับตรงนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเลเวลห้าสิบหกเราก็จะได้ของประมาณนี้แล้วโดยรวมเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ เคสเลยนะในราคาอยู่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทคุ้มครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเติมเงินสะสมนะครับผมเอาไอ้คริสตัลม่วงตัวนี้ไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่ามันคุ้มก็จริง <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้คริสตัลม่วงเก็บเอาไว้ซื้อในช่วงตอนที่เราเลเวลห้าสิบหกก็ได้แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันก็คุ้มค่าอยู่ดีอย่างเช่น หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับผมต่อการสุ่มสิบครั้งใช่ไหมเราลองหารด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดูนะครับผมจะตีเป็นตั๋วกาชาประมาณเจ็ดครั้งนะครับผมเจ็ดครั้งเนี่ยยังไงก็การันตีนะครับผมจริงการันตีเนี่ยออกตั้งแต่ห้าครั้งหกครั้งแล้วไม่ถึงเจ็ดนะอันนี้เกือบสุ่มได้แปดครั้งยังไงก็คุ้มนะครับผมในราคาสามร้อยบาทเนาะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเลเวลช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะจำกัดหน่อยอ่ะและทีนี้นะครับผมการผ่านหอคอยตรงนี้ก็คุ้มค่ากันอีกเช่นเดิมนะจากตัวนั้น หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็น่าจะได้แบบประมาณ แปดเก้า โรนะครับผมในการสุ่มเนาะเขาเรียกเป็นโรหรือโหลวะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเอาง่ายๆว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสองการันตีเลยในส่วนของตรงนี้และราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบบาทนั่นเองครับอืมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ไม่มีแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อนโอเคน่าจะไม่มีแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูบัตรพาสกันดีกว่าโดยบัตรพาสตัวนี้เนี่ยจะมีการปลดอยู่ประมาณสองแบบด้วยกันครับอย่างเช่นแบบแรกเนี่ยจะราคาอยู่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทจุดสิบแปดสตางค์แล้วก็แบบที่สองเนี่ยก็คือห้าร้อยเก้าสิบหกบาทเลยนะราคาสูงถามว่ามันต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ว่าเราเนี่ยจะปลดถึงเลเวลสิบเลยใช่ไหมอาจจะเป็นประมาณนี้ไม่จำกัดด้วยในเรื่องของการเอาง่ายๆคือมันเก็บเลเวลไวกว่าแล้วเราก็ได้ของแถมจิปาถะก็คือน่าจะเป็นโปรไฟล์ใช่ไหมอ่ะกรอบโปรไฟล์สวยๆแบบนี้ให้รู้ว่าเฮ้ยเราเติมแบบแพ็คหรูหราเลยนะ เราไม่ได้แบบเติมแค่แพ็คแบบกากๆอ่ะแล้วก็ได้ของตัวนี้อัปเกรดเลเวลอาชาสิทธิ์ผมก็ยังไม่ได้เช็คเลยนะว่ามันคืออะไรเอาง่ายๆว่า ซื้อแพ็คนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเยอะก็ค่อยไปซื้อตัวนี้แล้วขอบอกก่อนว่าไม่ได้คริสตัลม่วงด้วยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดอยากจะเอาไปเป็นเติมเงินสะสมยังก่อนนะครับผมไปเติมแพ็คตัวอื่นเนาะตัวนี้เนี่ยรอคุณเก็บเลเวลครบก่อนหรือว่าบัตรพาสใกล้จะหมดคุณค่อยเติมเปิดก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันในหน้าเติมเงินกันดีกว่าเนาะตรงนี้ตัดออกบัตรพาสรายเดือนอ่ารู้หลาใช่ไหมกับคอลเลกชันอันนี้ตัดออกนะเพราะว่าผมให้ดูไปแล้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยราคาสามสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทแล้วก็อ่าสี่ร้อยเก้าสิบหกบาทเก้าร้อยเก้าสิบสี่บาทแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาทสุดท้ายเลยคือ สามพันสามร้อยสิบสี่ นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ได้เพชรม่วงทั้งหมดเนาะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะแบบไปทำ quest เติมเงินสะสมมาเติมที่ตรงนี้ต่อนะครับผม <laughs> อ่ะตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าเพชรม่วงแบบเบิ่มๆนะมีการเติมครั้งแรกด้วยแต่เติมครั้งแรกเนี่ยมันได้เพชรฟ้านะครับผมยังไงก็ไม่นับเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มีการแปลงให้ทุกคนเช่นเดิมนะครับผมดูตามรูปได้เลยนะที่ผมให้มาเอาล่ะแพ็กการเติมเงินเนี่ยก็จะมีเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจแพ็กตัวไหนก็อย่าลืมเตรียมเงินไปจัดกันนะแล้วก็ถามว่าเฮ้ยมันมีเติมแค่นี้เหรอจริงๆมันจะมีแพ็กเด้งอีกตอนที่เราเล่นเกมไปเรื่อยแล้วมันก็จะมีแพ็กเด้งขึ้นมาคุณก็ซื้อตอนนั้นเอาก็แล้วกันเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยมันคือแพ็กที่มันอยู่ตลอดและทุกคนเนี่ยสามารถจัดได้กันอย่างแน่นอนครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะดูรูปชัดๆแบบนิ่งๆนะครับผมมีอยู่ใน Discord สามารถเข้าลิงก์ Discord ผมไปได้แล้วก็ไปที่ห้อง soul land New World นะครับผมหรือทุกคนเนี่ยจะไปที่แฟนเพจ Facebook ผมก็ได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการโพสต์รูปพวกนั้นเนี่ยไว้ที่หน้าแฟนเพจเนาะสามารถไปดูกันได้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปคำนวณอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะควรจะต้องเตรียมเงินไว้กี่บาทดังนั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม